ถ้าเขาจะให้ดีขึ้นก็คือจะเอาไปรีด
ก็คือออกมาจากกระสอบก็ขายเลยยกเว้นยกเว้นมันจะ
ถ้าขาดก็ทิ้ง ไม่ซ่อมเหมือนรองเท้า
อ๋อ ไม่ซักไม่อะไรด้วยก็ขายเลยไปซักกันเอง
ไปซักกันเอง
เท่าไหร่นะเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบได้ไหมครับนานๆมาทีขอบคุณนะครับ
ทำไมถึงชอบซื้อของมือสองอ่ะ
อันที่จริงเราก็คือเหมือนเราทุกคนอะใช้ของมือสองอยู่แล้วนะก็อย่างแบบเราเกิดมาเราก็ใช้ของพี่ชายเรา
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันใช้อยู่แล้วแต่ขอบคุณค่ะแต่อยู่แค่ว่าเราอะ เลือกแล้วจะใช้ต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อื
อืมดู
ม
ส่วนใหญ่ก็อืม
ว่าที่ว่าเราจะเลือกใช้หรือเปล่า
ใช่แต่ที่ชอบเพราะว่ามันไม่ซ้ำไงมันมีชิ้นเดียว
อ๋อใช่ไม่งั้นเดินแบบซื้อเสื้อใหม่ๆมาเจอเจอชนกันอย่างนี้อ้าว
ใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่มันเป็นตามแฟชั่นถ้าเสื้อ
เหมือนกัน ใช่
ใช่
แฟชั่นเขาก็
ใช่
มันก็จะวนใช่แต่
จะขายตามแฟชั่น
แล้วไม่คิดว่าแกคิดว่าคุณภาพมันหรือว่ามันจะสกปรกหรือมันจะเน่าต้องเอาไปต้มอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็คือแช่เกลือค่ะถ้าเอาไป
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ที่แพรใช่ถ้า
ฆ่าเชื้อโรคเหรอครับ
ครับ
เป็นเสื้อผ้าที่เราใช้เองอะไรเงี้ยแช่เกลือแล้วก็ซักปกติ
ครับผม ผู้คนส่วนใหญ่ต้องแลเห็นสิ่งของจึงยอมรับคุณค่าของมันหาทราบไม่ว่าสิ่งของที่มองไม่เห็นมีคุณค่ากว่าสิ่งที่เห็นได้มากนักโกเล้ง
แล้วกระเป๋ามันมีวิธีการยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
กระเป๋าไม่แตกต่างกับรองเท้า
ก็คือมีการซักทำความสะอาด
มีการซ่อมทำความสะอาด อย่างเสื้อผ้านี่จะไม่มีการซ่อม
ต่อใบใช้เวลาการซ่อมนานปะคะ
ไม่นานฮะแต่ละใบไม่นาน
อ๋อแล้วพวกวัสดุอุปกรณ์ที่เขาเอามาซ่อมอะค่ะเขาก็เอามาจากไหน
เขาซื้อมาเขาซื้อมาฮะเขาจะมีอุปกรณ์
อ๋อ
เป็นการลงทุน
ซื้อแล้วมีแบรนด์ต่างๆ
เออเขาก็ลงทุนหมดเลย
ใช่ไหมลงทุนเพื่อจะนี่ใหม่
เนี่ยอุปกรณ์ที่รื้อมาจากกระเป๋าที่ขาดแล้ว
นี่คือแยกอะไรอะครับ
หรือหาห่วงที่จะมาใช้เข้ากับกระเป๋าที่เขาดูอยู่นู่นนะ อย่างเงี้ยอันนี้บางบางลูกเขาทิ้ง
อ๋อ
แต่เงี้ยเขาจะต้องเลือกออกมาว่าอันไหนใช้ได้
อ๋อ อ่ะอย่างนี้สมมุติว่าไอ้ยี่ห้อที่เอามาเนี่ยเป็นยี่ห้อหนึ่งแล้วห่วงเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็นไปได้เลยครับ
เป็นไปได้แต่คนต้องคนรู้จริงๆเขาก็ไม่เอาฮะ
อย่างวิธีการซื้อกระเป๋าเงี้ยการเลือกของกระเป๋ามือสองนี่ทำยังไงฮะ
ส่วนใหญ่เราก็จะดูจากสภาพก่อนว่ามันโอเคที่พอใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ดูไม่ดูว่าแบบว่าสไตล์ก่อนนะครับ
คือถ้าพี่เลือกมันก็จะต้องเลือกเป็นสไตล์เราไง
ดูที่เราชอบก่อน
ครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเราเลือกไปทำงานเนี้ยเราก็ต้องดูโดยรวมว่าสภาพมันโอเค
อ่า
อันนี้เก๋แล้วก็ใช้ได้นาน
ด้วยอะไร ใช่ ใช้ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นที่แบรนด์มากนะคะส่วนใหญ่ก็เน้นที่แบบว่า
อืม
detail แล้วอะไรของมันแบบแปลกๆมากกว่า
เฮ้ยมันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะ
เออ
เอาไอ้นี่ออกแค่ แล้วเข็มขัดใส่
<laughs>
โอ้โห
แต่สีมันน่ารัก
work เลยอ่ะ
ใบนี้เท่าไหร่อะคะ ใบละร้อยไม่ลดแล้วเหรอคะ ได้แปดสิบบาท
ห้าสิบไม่ได้ฮะ ไม่ได้ยิน
ไม่มองหน้าเลย
เอาไหมเนี่ยไม่เอาเอานะครับ
เอาไปสิครับ
อืม
ถามคุณแพ้เขาก่อนสิครับว่าคุณแพ้เขาเอาหรือเปล่า
เดี๋ยวเพิ่งดูก่อน เออ
แทนให้พี่ซันนี่
พี่วิชัยโอเคไหมครับ แนะนำหน่อยสิครับ
ครับราคา
<laughs>
ราคาเหมาะสมไหมครับ
กลาง
เจ็ดสิบไม่ได้เหรอครับ
ราคากลางๆฮะ
ราคากลางๆนะพี่พิชัยบอกว่าราคายังกลางๆอยู่ยังไม่ถือว่าถูกเอาแบบถูกๆให้หน่อยขอถูกๆจัดหนักไปเลยจัดหนักเลย
ใช่ เจ็ดสิบ
อ่าเจ็ดสิบอ่ะ
โอเคมา
มาเอากระดาษคืนเขา
เดี๋ยวบอกนะฮะ
เจ็ดสิบบาท
ได้นะเจ็ดสิบ
เราพอเริ่มจะเดินกันเป็นแล้วล่ะครับ
ครับ
ก็เริ่มรู้ที่มา
อย่างนี้
<laughs> เราก็ไม่อยากจะรบกวนพี่พิชัย
อ๋อใช่ใช่ใช่มีเหตุผลมีเหตุผล
ให้พี่พิชัยเข้าไปพักเพราะอากาศมันค่อนข้างร้อนขอบคุณพี่พิชัยมากๆนะครับ
ใช่ ครับครับครับ
ครับ
ก็จะเหลือแต่
เดี๋ยวพี่แพรยังเดินเล่นกับเราต่อ
คุณสไตลิสต์นั่นแหละ ตอนนี้แหละฮะได้คู่กางเกงแล้ว ได้รองเท้าแล้ว สามร้อยกว่าบาทครับสามร้อยห้าสิบน่าจะ สองพันกว่าอะไรอย่างงี้ของมือหนึ่งนะฮะ
เป็นไงบ้างครับพี่สไตลิสต์ครับ
ซักได้ไหม
มันเป็นหนังเทียมเนาะ
ครับ
แต่ไม่แนะนำให้ซักเพราะว่ากลัวมันจะพองอ่ะ
ครับ อ๋อพอข้างในเออใช่
เออ
เอาน้ำลูบๆเอาผ้าเช็ด
เช็ด แต่ซิปไม่แตกโอเคใช่ป่ะคะ
อืมเช็คซิปไว้
ใช่
ดูซิแตกป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม
ได้อะไรมาบ้างครับพี่ซัน
เต็มเลยเนี่ยเท่าที่ใส่อยู่เนี่ย
อันนี้กี่บาทนะคะ
อันนี้ขายมาพร้อมกับตัวนี้ฮะสองตัวร้อยห้าสิบเบสบอลเบสบอล
มีอะไรฮะ
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าเจ็ดสิบกระเป๋าเจ็ดสิบสวยไหมฮะดีไหมฮะ
กระเป๋าเก็บแชร์ เออลืมลืมให้แมทกับชุดนี้เลย
เออเนอะสลมังการูด้วยยี่ห้อ
นี่เท่าไหร่
อ่ะสองร้อยยี่สิบ
ใบใหญ่
ขอใบใหญ่สองร้อยยี่สิบ
โอ้
ใบใหญ่มาก
รองเท้าเนี่ยฮะ ไง
ใส่แล้วลอยได้
ใช่ฮะ
เท่าไหร่ฮะ
สามร้อยห้าสิบฮะสามร้อยห้าสิบ ซื้อนี่ร้อยเดียวครับผม เท่ไหม
เจ๋งมาก
ธรรมดาของคุณแล้วครับ
ดูของผมบ้าง
เท่าไหร่ตัวนี้
แปดสิบบาทครับ
แท้ป่ะแท้ป่ะ
อืม
ตัวนี้แท้ครับ
ตัวนี้กี่บาท
ตัวนี้ร้อยหนึ่งครับเพราะว่า
ว้ายแพง
ไม่ยอมลดให้
เหรอ
คู่กับตัวนี้
ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ร้อยหนึ่งครับ
ว้าย
ผมได้เอี้ยมด้วย
ตัวนี้ work มากเลยเนอะ
เยี่ยมสามสิบบาท
สามสิบอ๋อ
เอี้ยมสามสิบบาทครับ
แล้วมีเส้นเดียวด้วยของผู้ใหญ่
นี่ก็ไม่ค่อยผู้ใหญ่หลังโกงหมดแล้ว ดึงจะ ดึงจะตัวงอเลย
<laughs> นี่ได้ตัวนี้มาด้วย
อืม ได้
ซื้อร้านเดียวกันฮะอ่า
ใช่ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
แต่ว่าพี่ซันเขาใส่หลอกว่ะก็
ใช่เอาธรรมดาเป็นเรื่องของหน้าตา
อ้าว ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่ซัน
ครับผม
วันนี้มาอรัญประเทศ
ดีฮะชอบครับผมชอบมาช้อปปิ้งผมคนชอบช้อปปิ้ง
คือเราไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าการเดินทางออกจากกรุงเทพของเราในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ไปต่างประเทศแต่ว่าได้ของจาก
ครับ ครับ ใช่ เยอะมากฮะ
ต่างประเทศทั้งนั้นเลยแฟชั่นทุกๆอย่างนี่มาจากต่างประเทศหมดเลยนะ
ไม่มันเป็นการนี่เหมือนใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า
อืม
ไม่ต้องไปผลิตใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่ก็วนๆใช้อย่างเงี้ยก็สวยได้ดูเท่ตายเห็นไหมฮะ
อย่างหนึ่งที่เราได้จาก
เห็นไหมฮะโธ่
พี่สไตลิสต์นะครับ
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่าคือการที่เราใช้เสื้อผ้าที่ซ้ำกันหรือใส่กันเนี่ยความจริงแล้วมันก็คือเราก็เคยทำมาแล้วทั้งนั้นแหละบางคนอาจจะอายแล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้ของที่เป็นของใช้ต่อจากคนอื่นเพียงแต่ว่าความจริงแล้วถ้าเกิดเราทำความสะอาดมันให้ดี
ใช่ฮะ ครับ แล้วบางคน อืม อ่า
บางทีคุณค่าของมันก็อาจจะมีมากกว่าการเป็นของของเก่าก็ได้หรือของใช้แล้วก็ได้นะฮะ
ครับ ครับผม อืม
ถ้าคิดว่าเราสองคนแต่งแล้วพอใช้ได้ก็มาที่ตลาดโรงเกลือก็แล้วกันนะครับ
<laughs>
วันนี้หมดเวลาของรายการหนึ่งวันเดียวกันแล้วครับเจอกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าฮะ
เอาเร็วเลย ครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มห้านาที
ทางทีวีไทยแห่งนี้วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อชีวิตมันนะมา
อาร์ตอาร์ตเหรอเหรอเฮ้ยเสื้อใหม่สวยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันบู
พี่ <laughs> ต้องบอกชื่อทำไมเหรอ